ได้ทะเลาะ
โดยกะถามเรื่องเล่าวอันของเจ้าเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเห็นลุงเฮิมเพิ่นพาไปเลยเป็นจังไดเอ้ยลงรอยกันได้อยู่บ่ทั้งลูกทั้งผัวเนาะ
เอออันนั้น
โดย
เปิ้นก็เขาก็สิบอกว่าโอ้เนาะ
อืม
เขาก็ว่ามันหนีไปแล้วว่ะ แล้วว่า เขาหนีไปก็ดีคือกัน
อืม เอออันอันที่เจ้าไปเว้ามื้อนั้นนั่นเฮือนเฮือนไผก่อนน่ะ
เพื่อนพวกหัวจูหน่วยเด้
อ๋อเฮือนของหลอนบ่
รอนี่แหละล่ะ
เออไปแจ้งไว้เนาะ
เออ
ป้าผู้ อ่านี่ยู่ไปผากไว้เฮือนเอ้ยเพ่นก่อนเนาะ โอ้พี่น้องไอ้โถส้วม อ่าพันบาทผู้ใดพี่น้องเอ้ยนี่นะเนาะอ่าบ่จันเคยซื้อผ่านมานี่ อ่าโธ อ่าถือว่ารวดเร็วว่องไวพี่น้องเอ้ย เนาะทีมงานของลุงเฮิม อ้าวผู้ บางตีนบางมือแล้วบ่มื้อนี้
โดย
อ่าโธพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี
มื้อพุ่นละบาดนี้มื้อสิเริ่ม
อ่า
น่ะ เข้ามาใหม่
เริ่ม อ่าก่อใหม่มื้ออื่นเนาะ
แม่น
อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้าง อ่าเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงหลังฟังชัดพี่น้องเอ้ยทางเอ้ยเพ่นเฮาก็ได้เนาะ เอาพี่น้องก่อนอื่นเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบ้อสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับว่าจันทร์ตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยแดดอ่อนๆเนาะโมไหวพี่น้องเอ้ยตอนกลางเว้นนี้ หูรับตับใหม่เนาะโอ้ยฮ้อนคือกันอยู่บ่เด้ทางพังไทยพี่น้องเอ้ยหลายหม่องหลายบ่อนหับชมอยู่ ฮ้อนคือกันอยู่บ่เนาะปกตินี่เดือนหนึ่งเดือนสองนี่หนาวได้พี่น้องเอ้ยแต่เก่าปีนี้ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนเนาะนับภาษายังใจคนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเปลี่ยน อ่าหลังมือเป็นฝ่ามือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้ทางบ่จันก็สิเข้ามาโอ้ลมหรือว่า เข้ามาดินมาแอนน้ำเอ้ยเพ่นสะก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังจากมื้อนั้นได้พาสะใภ้ไทยเพิ่นมาเยี่ยมมายาม ถามข่าวว่าได้เรื่องบ่ค่อยดีปานใดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยสำหรับเอ้ยเพ่นเพิ่นก็ได้ เนาะ อ่า ผู้เป็นผัวพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ยอมเลิกบ่ยอมลา อ่าอดีตผัวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะว่า อ่าเพราะว่าเราก็ห่างกัน หลายผ้าหลายปีแล้วแต่ว่าผู้เป็นผัวนี่บ่ยอมพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยมีการคู่กันมื้อนั้นเนาะ อ่าว่าจะจาฆ่าจาหยังกันผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ ฟังแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องหลายๆคู่หลายคนเนาะ อ่าก็เลยมื้อนี้อยากมาถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงรอยกันได้หรือบ่เนาะหรือว่าแนวใด อ่าคือว่าพากันไปไกลเกลี่ยหยังคักแน่แล้วว่าซั่นเนาะ สิยอมเลิกยอมลากันอยู่บ่หรือว่าจังใด อ่าผู้เป็นผัว บ่ยอมเลิกผู้เป็นเมียบัดอยากเลิกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้หนึงอยากเลิกผู้หนึงบ่อยาก อยู่นํกัน มันก็ไปนํกันบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางเอเพ่นนี่ก็เข้าใจแล้ว ถ้าสิอยู่ก็เจ็บโตพี่น้องเอ้ยถ้าสิไป ก็ไปบ่ได้เนาะโอ้ยอ่ามายุ่งอันดุงตุงนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวของเอ้ยเพ็ญเนาะหวังว่าคือสิผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดี เอ่อก็เอ่อสภาพเฮือนซานของเราก็ถือว่ามีข่าวดีมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะถือว่าดีมกดีใจนำเล่าพี่น้อง เอาเข้าไปทักทายเบิ่งก่อนยามค่ำยามแลงแบบซี่ เฮ็ดประสังกันเด้แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นล้มงัวล้มควายอยู่บ่เนาะทางนั้นเนาะ <laughs> ไปไปญาติเอาพี่น้องเอ้ยเพื่อได้พูดนำ ตัดภาพเข้ามาทางที่ทางของทางเอ้ยเพ่นเพิ่นบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาสีค่ำๆแน่ แต่เว้นกำลังแรงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดิ่งลมกำลังตากเสื้อยามค่ำๆมาซั่นซะเนาะ เอ่อหันเข้ามาบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเห็นความแตกต่าง หมักทงหมักทั่วเรามืดอื้อคือพี่น้องเอ้ยโอ
เป็นยามได้สิ้ได้กินนะจัน
<laughs> เอ่อ โอ้ยได้กินเลยนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วง เนาะเขียวงามคักดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามงามบ่
งามงามงามเอ่อคนปลูกก็งามหมักทั่วก็งามพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ
ข้าวแล้ว เจ้าสี่เจ้าหาสี่สิบแล้ว
อืมโดยเนาะ เอามาเบิ่งมาชมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังใดอยู่เป็นจังใดเด้สามแม่ลูกเรา เนาะอ่าบ่ได้เข้ามาตั้งแต่พาสะใภ้ไทยมาผู้พี่น้องเอ้ย เอ่อก็บ่ได้มาใกล้เพิ่นเลยเนาะเฮ็ดอีหยังอยู่เด้เอ้ยสบายด
เวลา เออสีบายดีแหละ
อ่า
สักเครื่อง
กำลังซักส่งซักเสื้ออยู่
สักเครื่องทลาเพิ่น
อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยห้วยคือใส่สิ้นไหม
เอาใส่กระร้อนแล้วบ่ใส่
เสื้อ ลายดอกไม้คักแน่แท้เอ้ย ไปมีมีเกียรติได้ไปงานดองน้ำเพิ่นบ่
เย็นเด้มันเย็นเด้ใส่ไปสิ
อืม
สอนใน คงบ่มีเสียถ่ายมันจะตู้งามๆเนาะ
มี มีอันว่างานดองได้มื้อนี้
บ่เอื้อยใส่แบบนี้
บ่ได้บ่ได้มีเกียรติไปน้ำเพิ่นบ่
เขาก็เส้นอยู่นั่นนี่นี่อยู่
โอ
ใค้รสิกะไปได้
แต่ว่าบ่ได้ไปบ่
บ่ละบ่ไปดอก
เออเป็นหยังคือบ่ไปล่ะเอ้ย
สิเมาไปสิเบิ่ง
<laughs> เอาไปเฮาก็บ่กินเนาะเฮาไป
หลาย บ่กินอยู่แล้วอย่าว่าว่าบ่กินโอ้ยน้องเอ้ย
อืม
ไปแล้วมันนักแน่นนะ
ไปแล้วมันมันต้องมีกินอยู่แล้วเนาะ
มี
หมู่ยกให้หมู่ย่อให้
มีอะไรอยู่ มีอะไรอยู่
อ่ายัดใส่ปากห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เด้บ่กินกับหมู่งัดคออยู่เนาะ เออก็เลยบ่ได้ไปเนาะเอ้ยเนาะเออซักส่งซักเสื้อ
มีมีหมู่อยู่หลายคนอยู่ชวน
อื มโดยเป็นจังไดซะเนาะอยู่อ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยบ่เลยบ่เอ้ย
การเข้าเรือนนะก็เสียลามาเอาก็สินึงอยู่คำก่อน
โอ
น้องกี่เขานาเดียวหนึ่ง
้ โอ
ยัง้
โดยโดยโดยเอ่อข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยยังอยู่ละ
ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังแต่สิบ่หลายดอกเนาะ
เออ
ให้พวกก็นอนกินแดดมันกัน
เออ โดยใส่เสือเอิงหาเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวเอ้ยย่างมาพี่เด้อสักหน่อยเด้อเอ่อซักส่งซักเสื้อแล้วย่างมาพี่แน่ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยป้าบักหำกินข้าวกับหยังอะนะ
ห้องอ้ายห้องอ้ายได้ไหมลูก
บ่ กินข้าวห่อส้ม ป้าเดี๋ยวบ่าวมีแนวกินมาฝากอยู่ได้
มันยังลูกนะ
เนาะ เออเอา
อย่าไปละได้ช่วยมัน
เออเอาไว้กินกับข้าวเด้อมื้อแลงเด้อ เออซื้ออันปลาเผามาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทาง เอ่อให้ทางอันเอื้อยเพ็ญเพิ่นได้ ให้กินแลงเนาะอืมปูปลาพี่พี่น้องเอ้ยน้องปูปลาเพิ่นอยู่ทางนี้ <laughs> โดยกำลังสิเฮ็ดหยังอีหล่ะ กำลังสิล้างถ้วยล้างบวงอืมสบายดีเนาะ อืม <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ย เออมา บ่ได้เข้ามาเรื่อยบ่จันก็ได้มามาเรื่อยอยู่เนาะพ่อน้องเพิ่นไปดินน้ำมันว่า น้องน้ำใสเนาะ โอ้ไปไปดินอยู่พุ่นสร้างความสัมพันธ์กันไว้เนาะอีหล่ะเนาะเอ่อสิได้ฮักแพงกันมีหยังกับแบ่งปันกันกินเนาะ โดยเวลาเจ้าไปสากไฟนั่นไปสากอยู่อันพุ่นบ่ อืมจะไปสากอยู่เฮือนน้องน้ำใสก็ได้เนาะ
ไปสากย้านเพิ่นเสียค่าไฟหลาย
อืมแม่น เอ่อเป็นห่วงเพิ่นเนาะก็เลยไปสากอยู่เจ้าของที่เพิ่นนี่เนาะ เออโดยเอาล้างถ้วยล้างถ้วยซะพี่น้องเอ้ย อ้าโตห้องน้ำห้องในมีเรียบร้อยเบิดแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออเอาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเลยล่ะเด้อ เนาะ อ่ามุงรับมุงนอนพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะยังบ่เห็นทรงเห็นเสาอยู่แสดงว่าเพิ่นยังสั่งอยู่เด้อันนี้เนาะ โอ้ สมมุติว่าอันปุกเฮือนนี่เจ้าสิปุกหม้องใดเอ้ย
จักบ่น่าได้น้องเอื้อยก็บ่ฮู้
อืม
ต้องถามเหิมเด้
เอ่อเอาให้ผู้
ต้องถาม
เอาถามผู้อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ
บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้เนาะ
เอ้ยแบบว่ามันเป็นผู้หญิงเอ้ยบ่ฮู้ดอก
อืม
ว่าทางนั้นหรือทาง
นี่ได้สิเอาคำว่านั่นก็สิ เอาติดมุงนี่แล้วแหละเนาะมุงนี่พี่น้องเอ้ย อ่าโซนนั่นเป็นเฮือนเนาะ อ่าทางนั้นก็เป็นหลังบ้านทางนี้ก็ เป็นหน้าบ้านซะมุงอันปลูกผักปลูกหญ้าเนาะอ่าพื้นไฟใสสว่างดีเนาะเอ้ยเนาะ
มันก็ยังมืดอยู่นะ
อืมมีจักอันก็เอ้ย
โทนเดียวนี่แหละ
เอออันนี้ก็สากเวทได้บ่ สากได้อยู่เนาะนี่มันต้องมีแนวเสียบอีกพี่น้อง เออ เอารอรอรอสักหน่อยฉันได้ยินว่าลุงเพิ่มเพิ่นอยากลงพื้นลงไฟอยู่ เนาะ เออค่อยเป็นค่อยไป อ่าเมื่อบ่แล้วทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ปาโธ่เนาะ เออ ผู้ เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแด่เนาะ เอามื้ออื่นพ้อกันใหม่ พี่น้องเอ้ย <laughs> เออโดยโดยเอาเนาะ
เดี๋ยวแม่เตี้ย
อ่าแขกคนเพิ่นงานเมื่อแบบนี้ก็ เฮ็ดมิตรจีดีอยู่แล้วบัดกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามืดมัว อยู่พี่น้องเอ้ยพี่โอ้ต้นหมากม่วงหมากมึน เอ่ออยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย เนาะเนาะ
กับแต่ปลูกมันก็สิบ่ตายเด้อจัน
อืม
นี่จันอันนี้ฮะมันก็งามบ่
โอ้บ่ตายบ่ตายเอ้ย
เด้ก็กล้วยมันก็งาม
เออมีแต่เฮามันหดยามนี่เนาะถ้ายามฝนนี่บ่ต้องหดเรื่อยพี่น้องเอ้ยอ่ายามฝน
ตอนแรกก็ตอนเช้า
โอ้ต้นกล้วยหยังเอ้ยนี่ไผเอามาให้
ก็กล้วยน้ำอ้ายน้ำไห้ทั้งหลุม
อืม
อันนั้นของเชียวลาวคุณมันตายแล้วเอ้ยสิบ่ปลูกซะ
อืม โอ้กล้วยกล้วยอันกล้วยมุนเฮานี่เนาะกล้วยอันนี้เฮานี่พี่น้องเอ้ยงามงามงาม
กล้วยน้ำ
เอ่อคั่วเอาเด้อเอ้ยเด้อเนาะให้ได้กินหมากน้ำแน่ สิได้มาขอนำ <laughs> เออ
กินบ่ได้เขาเฒ่าก่อน
เดี๋ยวไปนั่งพุ่นเอ้ยลูกอันน้องมีแนวอยากถามอยู่หน่อยนึงเนาะ เออใส่นั่งนี่เด้อนั่งนี่นั่งนี่ <laughs> โดยกะถามเรื่องเล่าอันของเจ้าเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเห็นลุงเฮิมเพิ่นพาไปเลยเป็นจังไดเอ้ยลงรอยกันได้อยู่บ่ทั้งลูกทั้งผัวเนาะ
ถามอะไรได้ตลอด เอออันนั้น
โดย
เปิ้นกะเขาก็สิบ่ว่าเนาะ
อืม
เขาก็ว่ามันหนีไปแล้วว่ะ ระว่านั้นนะ
อันอันอภัยก็เว้านี่
เปิดเอาแน่กุ๊บ
เออ
อันปลดออกได้บ่หน่อยนึง <laughs> เออก็เพิ่นได้ใส่เดี๋ยวยากได้พี่น้องก็สิออกเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืม
มันก็ไปนั่นที่จันทร์ที่ท่านั่น
โดย
แล้วบ่าวเพิ่มว่าวันแล้วนี้ขึ้นเหนือแล้วบ่นาง
บอกกองรอนโทรมาบอกว่ามันขึ้นเนื้อแล้ว
เออขึ้นเหนือแล้วว่ะ
จ้างรถอยู่คิวรถขึ้นเนื้อแล้ว
อ๋อ
เขาก็ว่ายากันแหละล่ะเอ้ย
โอ
คอยก็บ่ได้ชนนั่นเนาะเอ้ย
้
เขาหนีไปก็ดีคือกัน
อืม เอ่ออันอันที่เจ้าไปเว้ามื้อนั้นนั่นเฮือนเฮือนไผก่อนน่ะ
เพื่อนพวกหัวจูหน่วยเด้
กองรอน
อ๋อเฮือนของหลอนบ่
รอนี่แหละล่ะ
เออไปแจ้งไว้เนาะ
เออ
อืมคือสิเงียบไปเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าหรือว่าจังใด ก็ ย้านอยู่บ่ย้านคือเก่าอยู่บ่
บ่ย่านดอกก็ลงว่าแจ้งแหละ
แจ้งอิหยังไว้เลยเนาะ
เออเออแบบว่าเขาเขาก็สิบ่มาเนาะแบบนี้
อื
แจ้งแล้วเด้
ม อ้าวซะพี่น้องเอ้ยแต่ก็ระมัดระวังในคนเฮาเนาะมันจักสิออกมาซ้ายมาขวาก็มันบ่ฮู้เด้พี่น้องเอ้ยแต่ก็อยู่ในความระมัดระวังไว้เนาะ
ก็บ่ฮู้ แล้วก็อยากได้ซัมบาบุญว่าอยากได้ไผได้แล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอามาแล้วว่า
อื
ยังสร้างไผแบบว่าเพิ่นว่ายังบ่ว่างว่ะ
ม โอ้
บุญเว้านะ
มาบุญอันมาแจ้งนี่บ่
โดยเออเออมันมาสองเถื่อแหละ
เออ
ถ้ามาใบสะกัวเอื้อยก็น้ำเพิ่นบ่แล
เออ
เพิ่มบ่แล
นำมาลงเฮิมเบิดเนาะอิหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยังได้ละอยู่ในลายได้ละ
<laughs> เอ่อเดี๋ยวว่าสิถามเรื่องข้าวฟืนข้าวไฟให้เนาะ เออยังอยู่ว่าซั่นพี่น้องอันนี้ไปเฮือนไผซะอันนี้
ผู้อยู่เที่ยงนาก็จะออก
เออเพิ่นต่อไปเถียงนาพุ่น อืม อ่าถ้ามีฟืนมีไฟมันก็สิสว่างแล้วก็สิบ่เป็นตาย้านดอกเนาะ อันนี้อยากมืดอยู่มันมีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย
คืนมากับไผ มาเห่าไม่ได้อาจารย์
อืม
มาเห่าเข้มไปเรานะ
เออพุ่นว่าเรานี่บ่
โดยเนาะ
เออ
แต่เห็นผู้ชายอย่างนี้ก็ฉุกๆเช็คๆแต่เขาจะบอกกะเขาได้มันมีมาได้เนาะ
ห่านพี่น้องเอ้ย เออ
ก็ก็ซองมันแล้วเนาะเอออื่นว่าเอาคนถิ่นนาเนาะเอ้ยก็ประกล้าถามเนาะ
เออจักเพิ่นสิมาดีมาชั่วเนาะ
มาฉุกๆเออเขาเขาเขาบุได้เนาะ
อยู่ในความระมัดระวังเอาหั้นแหละเอ้ยเนาะ
ระวังเดี๋ยวนี้
เออเพราะว่าเฮือนซานก็หัวแค่ก็ยังอ่าบ่เรียบร้อยปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันหุ่มทันห่อ อ่าก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเอ้ยเนาะ อืมอ่าลงคลิปอันว่ามื้อ
บ่ละย่านว่าเพิ่นว่าเอื้อยเป็นแบบนี้ย่านว่าเพิ่นบ่อยากซอยเหลือเอื้อยบ่ย่านมันจะทุนจะเทือนน่ะนะจัน อืมขอถามเจ้านะเนาะ
อืม โอ้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออคือว่าละยินว่า
<laughs>
แบบมันจะทุนจะเทือนแล้วเอื้อยก็สิสิบ่ได้หยังขึ้นมาว่ะ
อ่า
เอื้อยก็ แล้วแต่ดอกว่าเนาะ
ได้ส่ำใดก็เอาเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ว่าหยังเอื้อยก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเอื้อยก็สิบ่ฮู้ได้ว่าเนาะจะสิเว้าเฮ็ดหยังเนาะ
อืม <laughs> แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เอื้อยก็สิฮู้ได้ใด
ก็บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวหยังเนาะบ่เกี่ยวหยังกับเจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าอันเป็นเรื่องของผู้เป็นผัวพุ่นเนาะที่ว่าเพิ่นบ่หย่าบ่เซานี่
ดู
อืมก็ถ้าสิอยู่ต่อไปก็บ่ถูกบ่ต้องกันคือเก่าเนาะเอ้ยเนาะ
อยู่บ่ได้เอาบ่ได้แล้วของเอื้อยเอื้อยเพ่นว่าป้าแหละเด้
คิด
เว้าเสียบ่เฮิมว่าป้าแล้วสั่งเราสั่งเอามาเอื้อยนี่
อืม อื
สำเราว่าบ่ว่าว่าบ่เอามานี่เอื้อยก็สิบ่มาเนาะสิบ่ป้ากันแล้วน่ะ
ม อืม
เพิ่นว่าว่าป้าแล้วแล้วบอกเฮิมว่าเอาไปโลดว่านะ
โดย
ค่อยทิมเราจะโดนแล้วเราว่าสินะ
อืม โดย อ่าก็ ต่างคนต่างอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยเนาะเออ
อ่าเป็นต่างคนต่างใช้ชีวิตไผมันซะพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยก็ อ่าเบิ่งลูกนี่แหละเนาะ
โดยเนาะ
อ่าโฟกัส
บ่เบิ่งไผสิเบิ่งนั่นล่ะก็เอื้อยนี่แหละเนาะได้เบิ่งมันล่ะ
<laughs> โฟกัสเอ่อลูกสองคนลูกก็เบิ่งแม่เนาะแม่ก็นับมื้อสิแก่ลงไปเนาะ อ่ามีแต่ปูปลานาน้ำ
เรามาแต่ เรามาแต่เที่ยวเรายังน่าบุญนะถามเราด้วยมา
<laughs>
มามาแต่แต่สายถามเราด้วย
บ่อันเห็นเราอยู่เฮือนอันนั้นพุ่นเมื่อกี้นี่เนาะอ่าเฮือนน้องน้ำใส
บ่แต่เช้าพูนแล้วหาก็มา
อืม
แต่เช้าในใจบ่แม่
เออเนาะโอเคพี่น้องเนาะกับดินแอนสร้างความผูกพันกันไว้นี่เดี๋ยวแถวนี้เนาะทางนั้นก็น้องน้ำใสเนาะ
โดย
อันเทียงเทียงตัวนั้นเป็นไผก็อันเป็นผู้ชายอันที่จะเว้าเนี่ยเพิ่นซอยเดือตลอดบ่อ่ามีหยังก็ยิบยื่นกันอยู่เนาะ
นี่แหละมันจะโทรไปหาพี่เงาน่ะเนาะเราหายนั่นเราบ่ใหญ่ผ้าวุ่นวายเด้เนาะแต่เขาขึ้นมาซื่อๆเนาะเอื้อยก็บ่มีหยังกับเขาเนาะ
<laughs> อืม อืม เออ
เขาก็ หักจำน้องเนาะเขาก็ใหญ่แล้ว
อืม
เอื้อยก็บ่ได้เป็นหยังกัน
โดยบ่ได้บ่ได้คิดเป็นหลายกว่าหั้นเนาะ
บ่บ่ได้คิดว่าบ่ได้คิดว่าเป็นแฟนกันเนาะ
อืมเป็น
อืมเฮาก็บ่ได้คิดหยังเนาะเอ้ย
เป็นอ่าหมู่ใกล้เคียงกันเนาะอ่าพึ่งพาอาศัยกันซื่อๆบ่เป็นหยังดอกเราสร้างความรักความมักไว้ดีแล้วพี่น้องเอ้ยดีกว่ามีคนชังเนาะมีคนฮักดีกว่ามีคนชังได
อืมอยู่เฉยๆโดยเนาะ แม่นแหละเนาะ
เอออยู่นำกัน
เวลาเฮาเป็นกับเขาคิดมาไผสิเบิ่งเฮา
แม่น
อืมคน
ต้องสร้างความผูกพันกันไว้ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทักทายกันดีแล้วถูกต้องแล้วเอ้ยเนาะ <laughs> เออกะรอรอเสาเนาะตอนนี้เนาะแม่นบ่เสาจักต้นหกสิบหกบ่เพิ่นว่าอ่าทางลุงเฮิมเพิ่นยังสั่งอยู่เนาะอืมจักมื้อใดเพิ่นสิเอามานี่พี่น้อง
แบบบัตรอยู่ให้น้ำใช้ก่อนวะ
ถามมันสนางแล้วเขาบ่จักไปสั่งอันนี้นี่น้องจัน
อืม เออ
มีแต่อีแม่ท่านนั้นท่านนี้เอื้อยเอื้อยก็บ่จักเนาะเอื้อยเห็นเขาแก่มาเลยเอื้อยจังว่าเด้จัน
โอ้แกมา
เออ
เอื้อยก็อยู่อยู่นี่เนาะ
<laughs> โดยโดยโอเคนะถ้าถามว่าปลุกหม้องใดหม้องใดนี่แต่ว่าจันอยากให้หม้องนี้เนาะหม้อง
เออน่าจันเออเอื้อยว่าเป็นผู้หญิงเอื้อยฮู้หยังอันนี้ล่ะ
บ่แม่นมองนี่เป็นหมองปอกพักนี่
แม่นบ่ลุงเฮิมเพิ่นว่าหม้องใดอีหล่ะ
พวกเรามองพูด
หม้องหน้าพุ่นเลย
จะเบิ่งจ่าเท่าไหร่
เออ
มองพูดเป็นมอง
หม้องนั้นบ่
แถวแค่มันเป็นมองปลูกพักแต่ประตูอยู่ทางนี้ทางกับปลูกพัก
อืม
อืม
เออเอาแล้วแต่ทางอ่าผู้ที่เพิ่นซอยเนาะเอ้ยเพิ่นสิเอาหม้องใดก็ได้พี่น้องเอ้ย
ก็แล้วแต่เนาะจันเนาะ
เออ แม่นถ้าเฮาเฮ็ดอยู่ทางหน้าพุ่นนี่มันก็สิเฮ็ดให้ตันทางเนาะตันตันน่ะ
มาเบิ่งเด้อจัน
บ้านหรือว่าจั่งใด
ห้อง ห้องน้ำมันคือมันไล่อันอยู่บนเดียว
อืมใส่ๆเบิ่งอยู่อ่านี่บ่จันบ่ได้เอ่อบริหารนำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จันบ่ได้เห็นนำเพิ่น
มันไล่มาอัดอันนี้เนาะจะมันไล่ไปทางใด
มีแต่เพิ่นเฮ็ด อืมโอ้โดยใส่ปั๊บโอ้อันนี้บ่เออ
คือมันหนามันบ่สะดวกเนาะ
น้ำมันอยากกันอยากต่ำบ่อยากต่ำ
บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นเขายังสิเจาะหูเด้เจาะหูแล้วเขาติดกะโหลมันสองเพียงกับ
อ๋อเพิ่นยังสิติดตะโลอยู่
โดยมันมีหูอยู่นี่
เออ
ติดกะโหลมันสิไหลเอาทางหูเขาสิเจาะเอาถอ
อืมแม่นๆๆๆต้องให้เพิ่นติดกะโหลอีกเพราะว่ามันมันยังต่ำอยู่เนาะให้เพิ่นยกขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้เพิ่นเวลาเรารดน้ำรดหยังน่ะให้มันไหลสะดวกเด้อ
โดยมันมีหู
เออมีแต่แนะนำให้ให้สร้างเฮ็ดให้มันเงี่ยงข้างหนึ่งเนาะเออโดยได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่ากะโอ้ยงามเนาะสบายบาดนี้พี่น้องบ่ต้องแล่นเข้าป่าเนาะ <laughs> เอออืม อ่าเนาะพอดีทางเอื้อยเพ็ญเพิ่นก็อยากอ่าให้บ่าวจันแนะนำเบิ่งก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะปิ้นหน้าไปทางใดดีว่าเฮือนซานว่าซั่นเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ทาง
ว่าจะมีมีหมูหลายเนาะ
ทานเพิ่มแล้วมั้ง
เนาะ ทางนี้ก็ทางพี่น้องเอ้ย
แม่แน่
สิปิ้นไปทางใดก็ได้เนาะอ่า
อันนี้เป็นหลังหลังเฮือนห้องน้ำ
อืมให้ต้องให้เป็นข้างหลังทางนี้บ่
โดย
ต้องปิ้นหน้าไปพุ่นบ่
โดย
เอ
พอประตูอยู่ห้อง
อ ประตูสิเอาทั้งเข้าทั้งพุ่นบ่
โดยตัวนี้อาร์ต
อืมตัวนี้นะอาร์ตต้องปิ้นหน้าออกไปพุ่นเนาะ
โดย
เออสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นอันทรงใดเจ้ามักอีดะฮะ
ป้าบ่มา
อืม
ป้าป้าว่างามบ่ได้
จักแล้ว
ทรงโมเดิร์นก็ต้องปิ้น
บอยวันเนาะจันทำเพิ่นเอาใจเอื้อยน่ะพี่นาวว่าพี่งามบ่
ปิ้นหน้า
พี่หนาคุณจะสิไปเป็นหนามันบ่มีประตูจะสิเป็นหนาไปหาใคร
อืม อืมโดยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยก็ทางลุงเฮิมนี่สิวางแผนแบบว่าห้องน้ำอยู่ทางนี้หลังบ้านอยู่พี่ปิ้นหน้าไปพุ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิปิดประตูหม้องนี้แล้วก็สิเฮ็ดประตูทางนั้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ได้คือกันเนาะได้คือกันได้คือกันพี่น้องเอ้ยงามอยู่งามอยู่เดี๋ยวจังว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้องอืมอ่ะโอเคเดี๋ยวจังว่ากันอีกบัดมันเสาร์มันมาเนาะมาเบิ่งนานพักนั้นหญ้าก่อนโอ้เป็นจุ่มแต่มุงเดียวแท้นี่หัวล้านหัวเถิกแท้นี่บ่ <laughs> เอ
แม่ได้เป็นผู้ว่านะ
อ เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่สะพี่น้องไงเดี๋ยวสิพาปลูกไม้เด้อมื้อหน้าเด้ออยากปลูกอยู่บ่อีหล่ะอยากปลูกอยู่บ่
ฉันสู้
เดี๋ยวเราเบ้าสิขุดนานให้เนาะมื้อหน้าเนาะ
โอ้
อันนี้บ่เป็นนานพี่น้องเอ้ย
ของแม่เขาได้เห็น
เอ๊ะ <laughs> เป็นจุ่ม เออโดยพี่น้องเอ้ย
ยังไง
อืมเดี๋ยวจึงขุดอีกมาเลยเนาะ
นั่นมาจันขุดไปนานมาสิไปทางไหนทางนั้น
โดย ไปสิเนาะพอเราสิปลุกอยู่นี้เฮือนเนาะลุงเฮิมเว้าเนาะ
โดย
อันนี้อัดตัวนี้ไว้เดี๋ยวสิไปเปิดอยู่พุ่นเนาะเอองามอยู่สะพี่น้องได้คือกันเนาะ
ห้าโมงแล้วนึก
เออเอาโอเคใส่ละเนาะมื้อหน้ามื้อไหนเดี๋ยวสิมาดินน้ำเจ้าใหม่เด้อ
โดย
เออพากันรับกันนอนพากันเบิ่งแย่งกันเด้อมีหยังเกิดขึ้นก็มีให้โปโลโปข้าวห้องหากันนี่แล้วเนาะเออเจ้าก็อดแม่ก็อดออมเอากันเนาะทำความเข้าใจเอากันเด้อคอยเว้าคอยว่ากันอย่าอย่าให้กันได้เนาะ
โดย
<laughs> โอเคเอ้ยเมื่อป้าก็ได้เอ้ยเด้อโดยมื้อหน้าสิมาดินน้ำใหม่เนาะมื้อนี้สบายดีเนาะอีหล่าเด้อ
ไป
<laughs> เอ่อไปดินไปยังกาเบิ่งเด้อเนาะรถรางพี่น้องเอ้ยโดย
แม่เฒ่าน้ำใช้บอกว่าให้ให้ เฮาไปสอนแม่เฒ่าลำไสขับรถไฟฟ้า
โอ้บ่แม่นบ่เจ้าขับเป็นบ่
โดยเฮาขับเป็นมื้อเว้นนี่เฮาพาเพิ่นไปดอง
อืม โดยระมัดระวังเด้อเนาะอ่าพากันขี่ด้วยความระมัดระวังพี่น้องเอ้ยเด้อ
เพิ่นบ่กล้าเพิ่น
โดยฝากไงเด้อ <laughs> เบิ่งแยงกันเนาะใกล้กัน กับน้องน้ำใสพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเนาะก็โอเคพี่น้อง ก็คุยเรื่องราวส่วนตัวของเพิ่นก็บอกว่า ทางผู้เป็นผัวนี่ได้ อ่ากลับบ้านเนาะแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้น เหนือผู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็ อ่า จักสิแนวใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เฮาก็แจ้งหัวหน้าจู้หัวหน้าหน่วยไว้บ่น่าสิมีปัญหาเนาะพี่น้องเอ้ามื้อนี้ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยอ่าทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็มื้อนี้ก็ทางบ่จันก็เข้ามาถาม ทางผู้เป็น อดีตผัวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายังสิมีการรังควานกันอีกอยู่บ่ บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็โอ้ยว่าซั่น เนาะอ่าย่านว่าพี่ว่าน้องบ่อยากสุดอยากช่วยลาวอ่าที่เป็นคนเว็บซี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ อ่าไล่สไลก็เอาว่าซั่นเราก็ได้เนาะเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังมากมายทางเอื้อยก็ได้เนาะได้ส่ำนี้ก็อยู่ส่ำนี้เราว่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าอ่าเป็นคนที่ว่ามี เอ่อกาลเทศะขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยก็ได้เนาะมีแต่เฮาคอยบอกคอยสอนรับไปพี่น้องอ่ะเนาะขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยเอาลาก่อนเด้อมื้อนี้สบายดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาแล้วค่ำๆ